สวัสดีครับ FC ครับ มาทำกับข้าวนะครับ วันนี้จะแกงอ่อมไก่ใส่ฟักนะครับ นี่มาดูใกล้ๆ กล้อง อันนี้เครื่องอ่อมนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงปั่นนะครับ เอาลงผัดใส่น้ำมันก่อนนะครับ เพื่อให้เพิ่มความหอมนะครับ อันนี้พริกแกงนะครับ เป็นพริกแกงเผ็ดจากปากใต้นะครับ ผมใช้ประจำ อร่อยสีสวยแล้วก็ไม่เค็มนะครับ พริกแกงของแม่กัน ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูที่โชว์เพจได้เลยครับ มีทุกอย่างเลย พริกแกงเผ็ด พริกแกงผัดฉ่า พริกแกงส้ม พริกแกงพะแนง มีหมดเลย เราก็จะเพิ่มความเผ็ดหน่อย เอาพริกลงไป ผัดให้หอม เอาไก่ลงไปเลยครับ คั่วไก่ ใส่เกลือลงไปนะครับ ประมาณ 2 ช้อน ใส่ใบมะกรูดลงไป ใส่น้ำปลาร้าลงไป 1 เสี้ย หรือว่า 250 ml นะครับ ใส่ลงไปคั่วเลยครับ ตามด้วยข้าวคั่วนะครับ เพื่อความเข้มข้นนะครับ ป้องกันเครื่องแกงไหม้นะครับ ใส่ฟักที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วลงไปได้เลยครับ จากนั้นก็จะปล่อยให้ฟักกับไก่สุก เราค่อยมาปรุงกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เดือดแล้วเราก็มาปรุงกันเลยครับ อันนี้เป็นรสดีไก่นะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ 4 ช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไปเลย ผงชูรสก็ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไป ผมจะชิมดูก่อนนะครับ
ต้มส้มปลาเอ้ย ปลาค่ะ ต้มส้มปลาใส่ผักกะแยง ยำวุ้นเส้นหมูสับ แล้วก็ทอดค่ะ
โอเค เพิ่มน้ำปลานะครับ ชิมอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับ อร่อยแล้วครับ ตบท้ายด้วยผักชีลาวครับ ดูครับ สีสันแกงอ่อมไก่ครับ นี่ น่ากินมาก อ่ะ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แกงอ่อมไก่กับข้าวพนักงาน รอให้น้องๆ มาแบ่งกันกินครับ ขอจบคลิปครับ สวัสดีครับ